สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 16 มีนาคมพุทธศักราช 2567 นะคะ วันนี้เราไลฟ์สดผ่านเพจบก.พรชัยสั่งดวงยาง Channel นะคะ ก็ขอทักทายและก็สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็จะประชาสัมพันธ์เรื่องการรวมญาติครั้งที่ 4 ของสกุลเทวฤทธิ์สกุลธราพรนะคะ ซึ่งจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนพุทธศักราช 2567 นะคะ ที่หมู่ที่ 3 บ้านหลักช้างอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นบ้านของคุณลุงอุบลเทวฤทธิ์นะคะ ซึ่งคุณลุงอุบลเทวฤทธิ์ก็ได้ฝากไว้ว่าถ้าญาติพี่น้องสกุลเทวฤทธิ์ธราพรเดินทางมาถึงที่บ้านของท่านแล้วนะคะ ก็สามารถ รับรองที่จอดรถบริการเป็นอย่างดี ก็สามารถจอดได้ที่หน้าถนนหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ที่ในสวนยางพารานะคะ ก็สามารถจอดรถได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับญาติพี่น้องทุกคนที่เดินทางมานะคะค่ะเขาช่วงเช้าก็มีพิธีการทางศาสนาตามลำดับขั้นตอนนะคะ หลังจากนั้นก็ได้ทยอยรับประทานอาหารพร้อมกันนะคะ แล้วก็ได้พบปะเสวนาสังสรรค์พูดคุยตามประสาพี่น้องนะคะ ได้ทราบข่าวว่าครั้งนี้ครั้งที่ 4 นะคะ ก็ได้มีญาติสกุลเทวฤทธราพรได้เดินทางมาเป็นจำนวนมากนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างอำเภอนะคะ หลายภาคด้วยกันไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานนะคะ พี่น้องของเราสกุลเทวฤทธิ์แล้วก็สกุลธราพรก็ได้อยู่ที่นั่นนะคะ ถ้าท่านใดที่ว่าทราบข่าวเบื้องต้นนี้แล้วนะคะ ก็สามารถเรียนเชิญได้เดินทางมาที่บ้านคุณลุงอุบลเทวฤทธิ์ที่หมู่ที่ 3 ตำบลหลักช้างอำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ค่ะ แล้วก็หลังจากมีการพบปะสังสรรค์กันแล้วในค่ำคืนนั้นนะคะ หลังกลับบ้านนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ก็สามารถได้ของชำร่วยไปด้วยนะคะ เพราะว่าคุณลุงอุบลได้จัดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ไว้เป็นที่ระลึกในครั้งที่ 4 นี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ เป็นการรวมญาติเพื่อจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อที่จะสืบสานนะคะ เกี่ยวกับสายสัมพันธ์สกุลเทวฤทธราพรนะคะ ให้ลูกหลานคนรุ่นหลังนะคะ ได้รู้ถึงสกุลของเรานะคะ ไม่ว่าสกุลเทวฤทธิ์หรือว่าสกุลธราพรนะคะ ว่าความเป็นมาทั้งสองสกุลนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็คือเป็นสายสัมพันธ์ของสายสกุลเดียวกันนะคะ ที่บรรพบุรุษของเราได้มีมานะคะ ให้ลูกหลานคนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไปนะคะค่ะ ให้ทุกๆคนนะคะ ที่สามารถเดินทางมาได้แล้วก็มีเวลาแล้วก็สะดวกนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ บ้านคุณลุงอุบลนะคะส่งกับวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 นะคะ ถือว่าเป็นการรวมญาติครั้งที่ 4 นะคะ ของสกุลสายเทวฤทธราพรนะคะ ค่ะ เมื่อมาถึงในงานแล้วนะคะ ก็มีการต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ คุณลุงอุบลฝากไว้ว่าการต้อนรับครั้งนี้เต็มที่กับญาติพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางมานะคะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะคะ หรือว่าความบันเทิงนะคะ คุณลุงอุบลได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางทั้งไปทั้งกลับ แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ปลอดภัยทุกท่านที่เดินทางมาที่นี่นะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะญาติพี่น้องสกุลธราพรเทวฤทธิ์นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะหรือว่าติดต่อสอบถามได้ที่ 062 0625747133 นะคะแล้วก็ 0806729384 นะคะสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะค่ะท่านผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามช่องทางรับชมข้อมูลข่าวสารได้ที่จาน PSI C band ช่อง 73 ช่อง 117 นะคะจาน PSI KU band ช่อง 73 นะคะทาง YouTube ไปพิมพ์ว่าบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะทางเพจพิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยสังดวงยางค่ะค่ะดิฉันนางสาวเรนูธราพรนะคะผู้สื่อข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางนะคะหัวหน้าศูนย์ข่าวบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน